จ้า สวัสดีจ้า มาพ้อกับยายท่งหลงทางเนาะค่ะเนาะ ยายท่งสิพามากินข้าว มื้อบ่มีหยังดอก ยายท่งสิพากินแต่ข้าวนี่ล่ะ ข้าวกับหยังวะติ ปลาแดก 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 เนี่ย ปลาแดก ปลาร้าสับ ของยายท่งเฮ็ดเองจ้า เฮ็ดแล้วก็คั่วมันสุกเนาะ ปลาแดกบอง คั่วสุก นี่จ้า อย่ากินดิบเลยเถาะจ้า ผักมีหยังแหน่วะติ บักเขือยาว บักลีน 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 นี่ เนี่ย บักลีนไม้ บักลิ้นฟ้าหมู่เฮานี่แหละครับ นี่ นี่ นี่แหละค่ะ นี่ นี่ <laughs> ปอบสิพากินปลาแดกพี่น้อง อันนี้ผักหยังวะติ ผักกระเฉดน้ำ ยืดน้ำพี่น้องนี่ ยายท่งไปทามไปเก็บมา มันงามบ่พี่น้องนี่ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งจักหัวจักหางอยู่ไสนี่ รูดแล้วล้างแล้วซาวขึ้นถาดเลยนี่จ้ะ นี่จ้ะ งามบ่พี่น้อง นี่ นี่ น่ากินบ่พี่น้อง มากินกับยายเด้อ กรอบกรอบเด้ บัดนี้ก็มีหยังอีกวะติ ผักอีหยังเกาะ เขาเอิ้นผักพายใหญ่หรือผักอีหยังเกาะ ผักก้านจอง บักเขือจ้ะ ผักก้านจองเฮานี่ล่ะ ภาษาบ้านเฮาเนาะพี่น้อง มา บัดนี้ก็มาโซ้ยกันเลย พาข้าวก็ดิ้นดิ้น พาข้าว พริกเม็ดก็มีจ้ะนี่ ลูกโดด ถ้าปลาแดกมันบ่เผ็ด ก็นำมันตัวนี้ลงมาเลย พี่น้อง <laughs> มาปอบ ปอบยายท่งสิพากินข้าวกับปลาแดกพี่น้อง บ่มีลาบเลือดดอกมื้อนี้ ข้าวกับปลาแดก ฟังเสียงผักเด้อพี่น้องก่อน ผักมันยืดน้ำ มันก็เห็นแต่ปลายมันส่ำนี่น่ะ น้ำมันขึ้นเนาะ อยู่ทามเนาะ ยายท่งกะจกเอา ยายท่งนั่งอยู่เทิงเรือพี่น้อง ว่าสิไปหามัน ไปหาขุดมันแซง แต่ว่าน้ำมันท่วมโนนมันเบิด ก็เลยพายเรือ มาเห็นผักกระเฉดน้ำ กำลังเห็นปลายดอแดน้อยๆ ปลายดอแดน้อยๆ มั่วๆ สิล่ะพี่น้องนี่ ตัวนี้จกบ่ทัน จับปั๊บมันก็ขาดปั๊บพี่น้อง อยู่ใต้น้ำเด้พี่น้อง ฟังเสียง กรอบบ่พี่น้อง ยายท่งนี่บ่เคยกินข้าวซ้อนเด้อพี่น้องเอ้อ มาพี่น้องมา เขาก็ปลาแดกปลาจอม อันนี้บักลิ้นไม้ บักลิ้นฟ้าบ้านเฮา ยายท่งจะกินให้เบิ่ง ตุ้ยปลาแดก คำใหญ่ๆ เอาใส่กับข้าว ขมน้อยๆ พี่น้อง แซ่บพี่น้อง แซ่บ อันนี้บักเขือยาวเลยพี่น้องเด้อ หวานหวานพี่น้อง ตุ้ยเลย ปลาแดก ผักเวียดนามพี่น้อง ผักกระเฉดพี่น้อง ผักกาดจอง ตุ้ยปลาแดกบ่ได้ตุ้ยคำใหญ่เล็กน้อยเด้ครับ ปลาแดกแม่ท่งเองเฮ็ดบ่เค็มจ้ะ มาพี่น้อง มา เนาะ ไปทางนี้ก่อน กินผักตัวนี้ก่อน เพราะว่ามันมีแดดตอนนี้ ผักเฉดอยู่น้ำพี่น้อง พี่น้องเอ้ย แซ่บบ่มีไผต่อหรอกครับ โอ้เสียงหักพักโอ้ คำใหญ่ๆพี่น้อง แล้วเนี่ยปาก กำลังสิลมหนาวมาเด้อพี่น้องเอ้ย ลมวอยๆมาและจ้ะ ระวังแน่แต่สิเป็นหวัดเด้อพี่น้องเอ้ย จังใดก็ อย่าลืมยายท่งหลงทางเด้อจ้ะเด้อ ฝากกดเชียร์ โอ้ยกดแชร์ กดไลค์ให้ยายแหน่ Subscribe ให้ยายแหน่เด้อจ้า ช่องน้อยๆของยายเนาะ เป็นไงพี่น้อง เป็นไงอยู่ไง เป็นมันแก่หั่ง โอ้ย อีพอ ลูกโดดลงหัน จังไดคลิปนี้ก็ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นยัง ไปลงไปยัง ไปลงไปหาของแนวแก้เผ็ดก่อนพี่น้อง หน่วยบางหันเฮ็ดเส้นยายท่งแม่ง งามบ่พี่น้องวะ เออ แม่ก็ยายท่งขอขอบคุณทุกท่านนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามยายท่งเนาะ คอยให้กำลังใจยายท่งตลอดมานะจ๊ะเนาะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เพื่อนใหม่ที่กำลังสิแวะเวียนมาหายายท่ง ยายท่งขอบคุณหลายๆ จ้ะ บ๊ายบายจ้ะ สวัสดีจ้า